สุขสบายดีเด้อพี่น้อง กำลัง นั่งปรึกษากับป้าว่าอยู่ก็นั่ง
สบายดีเด้อพี่น้อง
เว้า กำลังเว้าควันป้าเมาว่าเฮิงปันไดสิมาเฮ็ดกินสู่กิน
หัวควันปลาเมาพี่น้องมาขี่รถตาม
มาแล้ว
ตามประตูจะสิพังบ่เปิด
แน่กำลังเว้า กำลังเว้าว่าเฮิงปันไดสิมาเฮ็ดอีหยังสู่กิน
โอ้ยหนักแต่เมื่อวานนี่ก็ต้องมาแหละเนาะ ตลกตลก ก็เช็ดช่วยประตูกับบ่เปิดจะเห็ดหยัง
นี่พี่น้องมาแล้ว
เปิดกับบ่
<laughs>
ว่า
ว่าบ่จะว่าว่าติด
กำลังจม
เอาแพงนี่
กำลังจมหาอยู่เฮิงปันไดสิมาเฮ็ดหยังสู่กินหาว่า
โคตรโพ
หาว่าซื้อปลาคองสิมาสู่น้องกิน
โอ้ยนี่นะนี่ อ่าสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาทั้งมาทั้งจมเนาะ
ลูกรักลูกรัก
นี่
ปลาอีหยังปลาค้องบ่บ่
โอ ยไอ้กับนี่ นี่คอยได้ปลามา
ปลาตัวปลาเมาก็ได้ปลาใหญ่เลย
ปลาเพิ่นได้เงินพี่น้อง
นี่
งานข่าวว่านี่เพิ่นหยิบพื้น สินได้พื้นหนึ่งสองพื้นเอามาซื้อสู่น้องกินแล้ว
ได้ปลาของมา
อันนี้
ร้อย
สู่น้องกิน
ขี่มันบ่เอ่ย
ร้อยหนึ่งบ่บ่เอ่ย
ขี่มัน บอแปดสิบบาท
โอ
ปลาของได้พี่น้องปลาของแซ่บๆได้นี่
้
โอ้เจ้าครับเจ้าขายไก่ง่าย
มัน มันปลาอีหยังคือ
ฮะ
เอ้ย
บ่ฮอด
คำมาขายบ้านนี่นะโลละแปดสิบบาท
ลูกเป็ดชิปมิตร
ปลาของนี่
งาม
อืม
เมื่อวานนี่นะตัวนั้นนะ
กันนี่นะ
เขาคือบ่มาขาย
ยอดมะขามอ่อนพี่น้อง
สิมาต้มยำ
สิมาต้มใส่หัวปลา
ปลาหยังเฮ้ย
ป้าเจ้าสิเฮ็ดหยังสู่กินป้าเมา
เห็ดลาบและ
ลาบสด
แม่น
มัน
ไป
พี่เนาะ
มันคือปลาอีหยังวะ
เพิ่นได้เพิ่นมีงานเขาได้สินพื้นหนึ่งเอามาซื้อปลาเบิดเรียบร้อย
ชิ้นยังได้ชิ้นพื้นขึ้น
โอ้ยฮักก็ได้ยิบผ่าเมื่อวานนี้
ลูกค้ามาหยิบสิน
เพิ่นได้เงินเพิ่นก็เลยมาซื้อกิน
ฮักก็เริ่มยิบเมื่อวานนี้ เมื่อนี้เสือนั่งซะนี่ยังสองโตฮักก็เอาเมื่อตัวหนึ่งเมื่อคืนนี่
สิมีเงินเพิ่นเพิ่นมีงานเขาเรียบเพิ่นสิซื้อหยังมาสู่เฮากินอีกเนาะปะว่า
เฮาสิถากิน
จักและไปไปปะว่า
เฮาสิถากิน
ปะว่าไปซอยในตีปะว่า
ปะว่าแล้ววิอยากแล้วอยู่เฮือนนะ
ซอยเฮากินข้าวแล้วแล้วได้
ป้า ดโธ่นางเอกคอยโซ่ขามือนี่ ปัดโธ่โธ่
<laughs>
เว้ยผู้บ่าวสิอ่านกินละเนาะมีบ่เนาะผู้บ่าว เอฟ ซี มีอยู่บ่พี่น้อง
จังว่า
ฮะ
มีแต่อ้ายสังทองหั่นแหละ
อ้า
<laughs>
ได้สังทอง
มีแต่อ้ายสังทองนะคันบ่เห็นปลาว่าแล้วใจสิรู้สิขาดหักจัก
ได้สังทองอะไร
บ่บ่โซหน้าโซตาจักเถื่อจักแม่นหน้าตาเป็นจังไดอ้ายสังทอง
โทษโทษ เอามา
พี่น้องเบิ่งเบิ่งมันเฮ็ด คันมันดูแลเมียมันดีส่ำนี้จักจำได้
อันนี้ อันนี้คืองานที่กัปตันหมักเนาะ เป็นเอ่อความสุขทางใจเนาะพี่น้อง ได้ข่าวน้ำไก่แง่งไก่
มองดูบ่เอาเมียจักเถื่อก็ย้อนมันไก่นี่แหละพี่น้องเบิ่งเอา
ห่อห่อปีกไว้เผื่อบ่ให้น้ำมันถือมันสิปีกพลอยพี่น้องเวลาไปเตะมันสิหักเบิด
ว่ากินข้าวเช้ากับหยัง
มื้อนี้บ่ไปหาเมียจอยบ่มื้อนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเอาละแบกลาปลาไปกิน
มื้อนี้สิลงสนามไก่ชนมื้อนี้
เออมื้อนี้มีไก่ชน
แต่ห้าเฮากับหั่นบักถั่วใส่น้ำมันจังได้หลาย ตัดเป็นทอด อันเด้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ปาว่าน่ะตื่นมาน่ะกินแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเหลือแต่เฮือนสาว แพงกับป้าเมานี่แหละกินสวย
ทำลายไก่ได้ไอ้พวกไอ้ว่าไอ้ไอ้
กินสุปเห็ดบดโตซอยเมื่อวาน
ทุ่งยางเสียปีกอันนี้
อื
เป็นยังเหรอ
อ่าลงมือเห็ดเลยพี่น้อง ตัวละแปดสิบบาท
ปลาของโอ้ยสิทอดมัน สิทอดพี่น้องสิอยู่ทางนั้นเด้เนาะอยากกินปลาของ อันนี้ก็เฮิงๆจึงได้กินเทื่อหนึ่งคือการปลาของกะ
ปลาคองมันก็แพงเนาะ ปลาเพียแห้งแพงโลละสองร้อยพู้นจ้ะ
ถ้าพี่อะขึ้นอยู่ว่ายามยามบ่ขึ้น
สำหรับคนบ่มีเงินละว่าแพงแต่คนมีเงินเขาก็บ่แพงแล้วเนาะโลละร้อยบาทหนึ่ง
ถั่วต้ม
ไม่ก็แพงแน่เลยเฮ้ย
ถั่วต้มถั่วต้ม
ถั่วต้ม ใครมาขายถั่วต้ม
มีเงินเขาบอกบอกแค่
เอา คำว่าเจ้าน่ะมันถูกตัวมันถูกต้อง
ใช่เอออย่างนั้นบ่โอ้ยเล่นมุก <laughs> หาแดกดากเอ้ยไอ้กับ
ของเจ้า
อย่างนั้นเหรอ
ของเจ้าอ่ะสำหรับคนมีน่ะบ่แพงโลละร้อยสำหรับคนถูกน่ะแพง
ถูกต้องแล้ว
บักบักห้ามแล้วว่าถูกตัว ปลายังปลาเมาน้ำจาน
ถูกต้อง ลืมสื่อมาเลย ถามเขายุ่งเมื่อวาน
เออปลาหมักบาน
บ่แม่นปลาหมกบ้านแท่งกว่านี้
เอาเห็นเขาไป
นี่ของแซ่บอยู่นี่เดี๋ยวเอามาเมา
ฮะ
โฆษณาขายให้บักไก่
เออสีสีเห็ดคือกันอันนั้นกะเอาให้เบิ่งแม่กุ้งกับสีเห็ด
มาค่ะ นี่พี่น้อง
ฝากสาวบอยแล้วครึ่งหนึ่ง
กุ้งบอกกับตันแบ่งไว้กินน่ะนี่นะเอาไปให้พ่อเฒ่าบอยนำ
เอามันได้ป้านนตีกับโก
อืม
อืม
หาก็ได้มื้อนี่แหละมื้อมื้อก่อนไปใส่บ่ได้พอโต
อืม
เอิ้นกับโก้เพราะว่าจะมาเอิ้นมันบ่แม่นซื้อข่อยเลย เอาว่า
เออเปลี่ยนใหม่ได้แล้ว
อืม
เดี๋ยวหายได้
นะ
เบิดสมัยแล้วบ่มีไฟห้องแล้ว บ่มีไฟห้องแล้วเบิดสมัยห้อง
แต่น้อยจนเฒ่า ไม่ให้เปลี่ยน
เปลี่ยนได้เลยเราเราไม่เอา
เราไม่เอา
โอ้ย
ตอนนี้เราดังแล้ว
เราไม่เอาโก้
หั่นแล้วพี่น้องหั่นแล้ว รับซอย
ถ่ายเอาแต่ปลาเด้ออย่ามาถ่ายเอาอันนี้กันเด้อ
ตายไปเบิดนั่นแหละ
อ่ะสิเว้ายังอยู่บ่คันบ่เว้าแล้วปิดกล่องแล้วเด้นี่
โอ้ย ฟังดูป่าว่ามีแต่อยากให้เว้า
เอฟ ซี น่ะอยากพังป้าเมาเว้า
แนวนั้นบ่
แม่น
อุ้ย อยากฟังป้าเมาเว้าหยังเด้น้อ บ่อันบ่รำคาญป้าเมาบ่ มีแต่อยากฟังบ่ นี่ก็บ่อึดและผืนป้าเมาเนาะอึดบ่อยากแล้ว เมนูนี่แหละนี่สิลาบซอยปลาแล้วก็มีต้ม ก็ให้ป้าว่า เห็ดเดียวเห็ดแล้วก็แบกมากิน นำกันเนาะพี่น้อง อิ่มบ่อิ่มก็ซ้ำซ้ำนี่แหละ ซ้ำมีนี่แหละแบ่งกันกิน มันมีบ่หลายเห็นคันมีหลายก็สิสะมันจักสามโตน ยัน มันมังนาวมื้อนี้บ่มีหมดแดง
ปกติอันลาบสดนี่เขาคั่นกับมดแดงแม่นบ่
แม่น
อันอันนี้ไม่มีมดแดงพี่น้อง
ข่อยสิเฮ็ดซุยสุกๆเด้อมื้อ
ใส่หมักนาว ป้าเมามี เอฟ ซี คนหนึ่งบอกว่าให้ป้าเมา จัดคลิปจัดคลิปเนี่ยนะเว้าภาษาไทย
เว้าภาษาไทย
แม่น
เอาละบาทนี่
ข่อยพูดไทยมันกระตกลาวพูดเลยบ่
ข่อยกระตกแล้ว
เขาบอกว่า เขาบอกว่าป้าเมาน่าจะพูดคล่องนะเพราะว่าไปอยู่เมืองไทยหึงค่ะ
โว้ยอยู่เมืองไทยเฮิงข่อยก็เว้าลาวอยู่หั่นน่ะ ข่อยบ่ได้เว้าไทยได้
บ่
อยู่นำกันน่ะมีภาษาเขมร
แน่ คือ
ภาษาลาวภาษาอันไทยใหญ่
เว้าให้ฟังหน่อยเด้อสักคือสิเป็นตาหัวแหม
ภาษาไทย อยากฟังภาษาไทยติ
อืม เอฟ ซี ว่าให้ป้าเมาพูดภาษาไทยหน่อยเด้อว่าสักจักคลิปหนึ่งว่าซัก
โอ้โธ่ ภาษาไทยน่ะมันกับแนวใดน้อ มันก็เจ็บกกลิ้นข่อยแล้ว ข่อยก็เจ็บกกลิ้นแล้วสิให้ข่อยเว้าไทยบ่พี่น้อง
เจ็บกกลิ้นบ่
แม่นไปอยู่พุ่นก็เว้าลาวคือกันบ่ได้เว้าไทย
สิพอเจ็บอยู่บ่เหอ
เว้าเป็นบางครั้งบางคราว เว้าแต่น้ำผู้อันฟังบ่ออกหั้นแหละไปอยู่พุ่นกะ คันผู้ฟังออกก็เว้าลาวเฉยแล้ว คงมีแต่คนอีสานเนาะอยู่นำกันกะ สาเซิงเศร้าก็เว้าลาวสาแก้วก็เว้าลาวได้คือกัน
เจ้าก็ อี พี สามเด้ไปอยู่ชลบุรีเจ้าก็มาเว้าไทยบัดนี้
โอ้ โอ้ยเว้าไทยติ เว้าไทยก็เว้าได้ไม่เป็นไรหรอก เอาน้ำฮ้อนลวก
มันสิพอฮอด
ฮ้อน
ป้าว่านะขัวขี้ป้าพี่น้องเอ้ยนี่
ขี้ปลาก็เอามาใส่นี่
อืม
มันฮ้อน
เอาเอาแนว
ใส่ปลาว่าแนวเสร็จแนวใจเดียวนี่ อันนี้ก็คอยสิใส่น้ำขี้มันเนาะ น้ำขี้ก็บ่ทิ่มขี้มันแซ่บมันขมดี
มีหยังกินเอาขี้
กินฮอดขี้แล้วอ้ายเอ้ยปลาน่ะ
คันอย่างอื่นก็บ่กินแล้วขี้กินแต่ขี้งัวกับขี้ปลา
<laughs> ขี้ตั๊กแตนข่อยก็กินอยู่ได้
ขี้จิหล่อขี้ตั๊กแตนกินเบิด
กินกิน
ซิมมึงก่อนเด้อน้ำต้มมันน่ะยันมันพอไปนัวเลยได้
บ่แนวนั้นบ่
ป้าเมาเอาน้ำร้อนๆลงไปลวกแล้วบ่นะ
เนี่ยแหละให้มันสุกไปเลย
ขั้นสมเลย
เรียบร้อยเลย อ้ายสิไปไสนี่
มาละ
มาแล้ว โอ้ยสะออนเด้เนาะหาเงินตื่นมานี่
อืม
สะออนเจ้าเด้
เออบัตรเติมเงินนะไป ไปใส่
อ่า
ร้ายของผิกนะ
บ่ใส่หลายบ่
อ๋อ
เอาสะตามใจผู้อันส้มอยู่ที่ผู้
บัดแล้ว
ก็ได้
นอกเจ้า
อยาก
ว่าให้มันเผ็ดๆ
อยากอยากเผ็ดก็ต้องมักพริกดิบอีกเทื่อหนึ่ง
มันบ่พอแล้วเป็นนัว
ป้าเมาปรุงเลยพี่น้อง
เอาเผ็ดรอบเดียวแล้วบัดแล้วมันกินยาก
ใส่ปลาแดกนำบ่ค่ะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมันบ่ย่านมันเค็ม
เอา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 อีกเลยอีกเลย
โอ้ยน้อยหนึ่ง
โอ้เจ้าพ่อจังดังฮัก
เฮ้ย แม่นปะเนาะแม่นปะเนาะ
นั่นพ่อใหญ่บอยลองดังหักมารักทำไม
ดังหักมันเกี่ยวกับปลาแดกติ
เกี่ยวเนาะเขาว่า
โอ้ย คอยแหงสีเขาตอนปลาแดก
เพราะว่าเราเห็นดังฮักเด้แห่งกินจีกว่ากว่า
สีกเธอได้แห้งกระดงวะ
อืมสีก็ได้แห่งกระโดด
อันนี้ ใส่บัวลายเพราะว่าเพราะว่าเพิ่นปรุงน้ำมันอะไรเพิ่นว่า
คันปิ้งสดได้เห็นได้
อืมคมอีก
ขมเลยเนาะขี่มันสุดยอดเลยเนาะ พอดีเลยรสชาติ
คมกูหาขี่ปลากระชัง
ปลาเขามาขายวันอยู่บ่จ้ะ
อืม
อืมแต่ปลาหมู่บ้าน หรือแกงนี่กันแซ่บ
ขมแล้วมันจะนัว ใส่หมัก เป็นยังข่อยจังใส่ลายนั่นนี่พี่น้องอย่าพูดใส่เหตุอยู่บ่นี่
อืม
หึ
หมูเลยเนาะ
ยานบ่อิ่มบ่
มันมันคนหลาย
อืมใช่
ย่านมันบ่พอกินนี่
เลยใส่น้ำหลายๆ
ใส่น้ำหลายๆใส่ผักหลายๆนี่
ขนาดยันยันทั้งสองร้อยลิตรอยู่เขาว่าคนร้ายเลย
<laughs> เพื่อแบ่งให้เพราะว่าเมื่อกินเนี่ยเนาะมันหลายมันหลายคนก็เลยใส่ซีหลายๆแน่
ปลาว่าบ่มักตอนมาได้ดอกเอาแต่น้ำมาให้
ซิม
เพราะว่ามักกินน้ำ
<laughs> เอาว่าซิม
ซิมก็แซ่บเลยนะ
ซิมดูบัดนี่
ซิมยำได้กับคุ้มยำนั่นพี่น้อง
ซิมนางเอกซิม
นั่นบอก ว่าตัวดังปิ่งอยู่นั่นอีกเขาก็
เออ
เพิ่มมักพริกลงอีกแล้วพี่น้อง เปลี่ยนกันซิมซิมได้กับบ่เผ็ดเอาอีกแล้ว
เหียบห้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
ซิมไปซิมมาอิ่มค่ะ
เหียบห้อยแล้ว
อ้าวแล้วไปทีเรียบร้อย
แบ่งบาดนี้แบ่ง
แบ่งบัดนี้
คนจะไม่
เออโอ้ยงานคอกับ ไว้กินตอนเพล
แบ่งแล้วค่ะแบ่ง เอาน้ำให้ป้าว่าน้ำ
ก็ไว้กินตอนเพลผัดยากยังว่าเอ้ย อันนี้ของเฮาเอง ก็เอามาแล้วก็สวย กินกับแบ่งกันแบบนี้เนาะป้าว่ากับแบ่งมากันได้เนี่ยกินเช้าแพงกับแบ่งไปแบบนี้นะพี่น้อง มีหยังกับแบ่งกันกิน อยู่น้ำกัน ถูกกระถูกน้ำกันพี่น้องเอ้ยมีก็มีน้ำกันคันมันสิมีก็ได้ หากจะงามได้แหละ บ่เห็นบ่เห็นมีผู้มาหมักมาสอบเลยป้าว่ากัน
มาฮอนี่ก็สิขอลาไปก่อนพี่น้อง
อันให้ป้าว่า
เอาผักกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวพี่ป้าเมา
บ้านนี้ก็ โดย สบายดีเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสะแพงในเด้อพี่น้อง
เออฝากกดไลค์กดแชร์กดกดกดติดตามให้ด้วยดู
บ่แม่นหิวข้าวแห้งติ